รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้PIN ของ Google AdSense สำหรับ YouTube นะครับ ก็คือ PIN ที่จะใช้ใส่เข้าไปเพื่อยืนยันเรื่องการจ่ายเงิน YouTube เขาจะจ่ายเงินผ่าน Google AdSense ใช่ไหมเวลาที่เราทำคอนเทนต์แล้วก็ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วเนี่ย ก็จะต้องกดขอ PIN เขาก็จะส่งมาทางไปรษณีย์ ก็คืออันนี้ผมได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกวิธีตอนที่เรายังไม่ได้ PIN เนี่ย ในการกดขอมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ย ว่าต้องทำยังไง แก้ปัญหายังไง เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ PIN ไอตัวการสร้างรายได้ของ YouTube ก็จะหยุด จะถูก pause ไว้ คือหยุดไว้เฉยๆ ไม่มีการรันเรื่องรายได้ แต่ว่าตัวคลิปก็จะรันอยู่ ตัว ad ก็จะรันอยู่ แต่เขาจะไม่จ่ายรายได้เรานะ เนี่ยมันจะขึ้นว่าให้เราไป verify address pin code ในช่องของเราก่อน มันจะขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นตัวแดงให้เตือนให้เราไปจัดการมันนะฮะ pin code คืออะไรอ่ะ ก็คืออย่างที่อธิบายไปคร่าวๆเมื่อสักครู่นะครับ
Once you have
ก็คือก่อนที่เขาจะจ่ายเงินเนี่ย มัน
threshold of earnings,
จะต้องใส่ตัว PIN ตัวนี้เพื่อเป็นการยืนยัน
known as PIN,
สำหรับ
your home address.
ที่อยู่ในการจ่ายเงิน
Once you receive this PIN, you'll then need to enter it
ผ่าน
into
AdSense Account คืออันนี้สำหรับคนที่มี Account ของ Google AdSense แล้วนะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผ่าน
Start receiving
เกณฑ์การหารายได้ ปัจจุบันไม่แน่ใจนะ คือยอด follow พันหรือเปล่า พันแล้วก็ยอดชมสะสมใน 1 ปีเนี่ยประมาณ 4,000 ชั่วโมง ไม่แน่ใจนะประมาณนี้เขาปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ หรือบางประเทศอาจจะมีแค่ 500 follow ก็ 500 sub ก็เริ่มเปิดได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
Standard mail
เนี่ยคือ PIN เขาจะถูกส่งจากต่างประเทศนะครับ ที่เป็นสาขาของเขาอ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 4 อาทิตย์ จะส่งมาทางไปรษณีย์ ก็คือไปรษณีย์ไทยนั่นแหละ
Threshold is 10.
เราก็ต้องรอรับจดหมายฉบับนี้ไม่มีการส่งผ่านอีเมลหรือ SMS ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
Payments are usually sent from
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย ก็คือมันไม่ได้รับ มันตกหล่นหรือมันหายหรือมันยังไง มันก็จะมีปัญหาเยอะ คนที่ไม่ได้รับ PIN บางครั้งก็คือรายได้ก็ค้างอยู่อย่างนั้น บางคนก็อาจจะหยุดทำไปเลย
You'll have 4 months from the date your first
ของผมนี่คือกดขอไปแล้วประมาณ
in your
3-4 รอบนะครับ รอบที่ได้นี่คือรอบที่ 4
Ads stop showing on your
คือ 3 รอบแรกอะไม่ได้ มีการเปลี่ยนที่อยู่ มีการเปลี่ยนข้อมูลหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีหนึ่งนะว่าทำไงถึงสุดท้ายแล้วได้
Enter it in this Information page.
พอเราได้ PIN มาแล้วเนี่ย อันนี้เขาสอนอยู่นะ พอเราได้ PIN มาแล้วเราก็ต้องไปกด verify address ก็คือมันอยู่ใน channel ของ YouTube ของคุณนะแล้วก็ไปใส่ PIN ตัวนี้ เป็นตัวเลขที่ได้มาแล้วคุณก็ใส่ไปแล้วก็
What if my PIN doesn't arrive?
submit ก็เรียบร้อย มันก็จะรันรายได้ต่อ
Your PIN could fail.
หลังจากนั้นรายได้ถ้าเกิดครบ100 ดอลคุณก็ถอนออกมาได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดอยากถอนนะขั้นต่ำในการถอน100 ดอล
4 weeks, you can request a replacement.
แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย ก็มันก็อาจจะลองในการแก้ไขที่อยู่ยืนยันว่าที่อยู่ในการที่เราเนี่ยครับที่เขาจะส่งมาเนี่ย
Requesting a new
มันถูกต้อง
make sure the pinned address
ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมใช้วิธี
is
อันที่ผมได้รับเนี่ยผมใช้วิธีเขียนทั้งภาษาไทยและอังกฤษ
in your
ให้มากที่สุดเลย ให้ครบถ้วนเลย ทั้งตำบลทั้งหมู่ทั้งอะไรเขียนเป็นภาษาไทยด้วยและภาษาอังกฤษด้วย ให้ครบไปเลยมีทั้งไทยทั้งอังกฤษ คุณจะเขียนใน address line 1ก็ได้นะ เพราะว่ามันใส่ยาวๆได้อย่างเงี้ย ชื่อก็คือใส่ให้ครบถ้วนทั้งไทยทั้งอังกฤษ อันนี้ผมเลยได้ไว้ตอนแรกผมใส่แค่อังกฤษล้วนไม่ได้ไม่มาไม่ถึง อันนี้ไม่รู้นะบางคนว่าแบบอาจจะได้ก็ได้แต่ที่ผมทำแล้วได้เนี่ยก็คือใช้วิธีนี้ ใช้ทั้งไทยทั้งอังกฤษจัดเวอร์ชันเต็ม
Information helps YouTube better understand how to address verification
แล้วก็มันส่งมาจากของผมน่าจะส่งจากมาเลเซียนะครับ
Links in our help section
แล้วสุดท้ายก็โอเคได้รับเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดู
Step
กันไปพร้อมกันเลยก็ได้ อันนี้คือเวอร์ชันที่มันยังไม่ได้กดใส่ PIN มันจะ step 2มันจะ error ก็คือ step ที่ set up AdSense เนี่ย คือรีวิว Account เรียบร้อยแล้ว รีวิว Condition Base Term ที่ผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะแต่อันที่2เนี่ยคือมันไม่ได้ มันจะขึ้นตัวแดงอย่างนี้นะ ว่าระบบไม่แสดงโฆษณาของคุณเนี่ยต่อเนื่อง เพราะว่ายังไม่ได้ยืนยันที่อยู่ในยืนยันที่อยู่ไม่เสร็จนะครับ ก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็น่าเสียดาย เราก็ต้องเข้าไปตรงปุ่มการทำงานเพื่อจะไปใส่ PIN สุดท้ายก็ได้มาแล้วครับ PIN นี่ฮะอยู่ในช่องการยืนยันที่อยู่ เป็น PIN 6 หลักนะครับ เป็นตัวเลขเลย แล้วก็กดใส่แล้วก็ยืนยันเลย เดี๋ยวบอกวิธีคือก่อนที่จะได้ PIN เนี่ยทำยังไง สุดท้ายขอไป 3 ครั้งไม่ได้สักที ผมก็เลยใช้วิธีเข้ามาที่ support help ของเนี่ยฮะ YouTube แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาเลย เราก็มากดที่ help แล้วก็ contact us ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ topic คร่าวๆตรงนี้ ว่าเกี่ยวกับเรื่อง AdSense ไม่ได้รับ PIN แล้วก็ผมก็สนทนาไป อันนี้ผมใช้ภาษาอังกฤษนะ ไม่แน่ใจมีมันเปลี่ยนเป็นไทยได้หรือเปล่า แต่ก็คือคุยกับ ใครนะ จอห์น คุยกับจอห์น ก็เลยอ่ะ ก็คุยไปว่า เอ้ย ส่งไป ขอไปแล้วนะ 3 ครั้งไม่ได้ PIN อะไรเงี้ย เขาก็ตรวจสอบให้ บาบาบา แล้วก็ ไปตรวจสอบ เขาให้รอ แต่ว่าเรารอจนครบแล้วมันเกิน3อาทิตย์แล้ว แล้วมันก็จะหมดเขตแล้ว มันก็คือหมดเขตที่จะ ต้องรอ PIN นั้นแล้วอ่ะ มันต้องขอใหม่ เขาก็ให้ไปเช็คที่ ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ที่อยู่ ใกล้เราที่สุดอะ ที่มันจะเป็นที่อยู่ที่ไปรษณีย์น่าจะมาส่งอะ ก็คือโทรไปเช็ค ผมก็โทรไปเช็คนะ ก็ไม่มี เขาบอกวันนั้นไม่มีของที่ หรือช่วงสัปดาห์นั้นไม่มีของที่มาจากต่างประเทศเลยอะไรเงี้ย ไม่มีจดหมายที่มาจากอเมริกา หรือต่างประเทศ ไม่ใช่อเมริกา ต่างประเทศอะ ที่เป็นชื่อผมอะ โอเค เขาก็บอกก็งั้นก็คือถ้ายังไม่ได้อีก แล้วก็ให้กดอีกครั้งหนึ่งในการขอ แต่ระหว่างนี้เขาก็จะตรวจสอบให้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง เขาก็บอกมาว่ามันถูกส่งออกมาแล้วนะ ที่เรากดขอ เขารู้แหละว่าเรากดวันไหนบ้างเวลาไหนที่กดขอมา เขาบอกเนี่ยมันกดมาแล้ว3ครั้ง แล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนที่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกส่งออกมาแล้วเรียบร้อยวันนั้นวันนั้น แต่ของมันไม่ถึงอะทำไงมันอยู่ไหนอะตอนนี้คือเราไม่รู้ <laughs> สุดท้ายก็ยังไม่ได้ นั่นแหละเขาก็บอกว่าโอเคตรวจสอบที่ไปรษณีย์แล้วก็ ไม่ได้อีกก็ลองกดมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้การกดอีกครั้งล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นการกด ส่ง request หลังจากที่เขารู้เรื่องแล้วว่าเรายังไม่ได้ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ทั้งที่อยู่ไทยอังกฤษเวอร์ชันเต็มเลย จัดเต็มยังไงก็ต้องส่งให้ถึง แล้วสุดท้ายก็ได้มาแล้วครับ Google AdSense ดีใจมากตอนมาถึง ก็คือรอทั้งสิ้นก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ นี่ เนี่ยช่องนี้มันจะขึ้นว่า PIN จะถูกส่งไปรษณีย์อย่างที่อธิบายไปเนาะ ซึ่งมันหมดอายุไปแล้วนะจริงๆแล้วนะ แต่ก็อันล่าสุดก็คือยังใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวลองมาฉีกซอง ใส่พินเลย ก็ฉีกตามรอย ที่เขาแนะนำนะครับ มันต้องฉีก3ด้าน ด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้านล่าง แล้วก็จะเปิด จากซ้ายไปขวา ตัดเรียบร้อย ก็เปิดไปเลยปุ๊บ นี่มันก็จะเป็น หมายเลขพินตัวใหญ่ๆผมปิดไว้นะ ก็จะเป็นหมายเลขพิน เขาก็บอกวิธีการ ลงชื่อเข้าใช้ AdSense ไปที่ชำระเงินตรวจสอบการยืนยัน แล้วก็ใส่เลขพิน แค่นั้นก็เสร็จ ก็เหมือนที่อธิบายไปแหละ เดี๋ยวลองมาใส่เลยครับ โอเค ใส่เสร็จเรียบร้อย ไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหม การยืนยันที่อยู่จากที่มัน error เมื่อสักครู่ อันนี้ก็คือเรียบร้อย ใช้งานได้ต่อ หมายถึงว่ามันเริ่มที่จะรันแอดสร้างรายได้ต่อไปนะครับ แต่มีแดงขึ้นมาอีกนะ มีแดงขึ้นมาอีกนะ อันนี้ทำไปพร้อมกันเลย ถ้าเกิดคุณทำเองคุณจะได้เจอ ให้ตรวจสอบบัญชีเพิ่มเติม ก็คือมันจะต้องมีการใส่รายละเอียดเพิ่มเติม ในเรื่องภาษีต่างๆนะครับ รายละเอียดเรื่องภาษี โปรดกรอกข้อมูล ในการชำระเงินกรอกข้อมูล กดอัปเดตนะครับ แล้วก็จะมีข้อตกลงเรื่องการรับเอกสารภาษี ก็กดเลือกแบบรับแบบอิเล็กทรอนิกส์ไป นี่ แล้วก็อ้างสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่าย ตามสนธิสัญญา ตรงนี้คุณก็ลองดูรายละเอียดเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำไป นะแล้วก็มันจะพอเสร็จเรียบร้อยมันก็จะขึ้นหน้านี้ว่าอยู่ระหว่างการยืนยัน มันก็รอไปว่าโอเค ทุกอย่างมันถูกรีวิวแล้วก็เรียบร้อยไหมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจริงๆเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะ แต่ก็เนี่ยฮะ ไม่กี่ชั่วโมงก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้ว ก็ถือว่าเรียบร้อยโดยสมบูรณ์ นี่กลับมาดูหน้า Earn on YouTube ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นหน้าปกติแล้ว ไม่ได้มีหน้า step 1 step 2ที่แดงแล้วก็ step 3ใช่ไหมจะเป็นหน้านี้ ซึ่งเราก็จะเข้าไปดูข้อมูล Analytics ต่างๆของ YouTube ในการสร้างรายได้ของ YouTube นะครับ ก็กลับมาเป็นปกติ ก็รันต่อ ก็ถือว่า คิดว่าน่าจะละเอียดนะครับสำหรับคนที่กำลังติดปัญหาเรื่อง PIN แล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันทุกขั้นตอนเลยสำหรับเพจรีวิวใช้จริงครับ สำหรับคนที่กำลังทำ YouTube อยู่ก็ลองดูฮะ ลองใช้วิธีนี้ดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ผมใช้จริงๆแล้วคิดว่ามีประโยชน์ แต่ว่าแบ่งปันกันไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ